สวัสดีครับพบกับผม ที มนทีคนบ้านนอกคนเดิมมาแล้วครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ก็จะพามากิน ลูกชิ้นแถวนี้ก็อยู่ ตาลเดียว นี่ร้านลูกชิ้น มียาย เขาขาย ผมมาผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยก็แวะซื้อตลอดอ่ะ อุดหนุนคนทำมาหากิน
Okay.
ทุกอาชีพนะครับ
แป๊บเดียว
ลูกชิ้น นี่
อืม
<laughs> ขายอะไรมั่งเนี่ยลูกชิ้นอะไรมั่งไม้ละกี่บาท
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อไม้ละ5 บาทกับ10 บาท
ไหนอันนี้กี่บาทอ่ะ
อันนี้10 บาท
นี่10 บาทนะครับ
จ้ะถ้า 5 บาทจะอยู่ถาดนี้
10 อันนี้10 บาททุกไม้เลยใช่ไหม
จ้ะ 10 บาททุกไม้เลย
10 บาท อันนี้อ่ะ
อันนี้5 บาททุกไม้เลย
อันนี้5 บาททุกไม้นะครับ ทุกคน อันนี้ยังขายยังไงนี่
อันนั้นก็10 บาท
10 บาท
10 บาท
10 บาทหมดเลย
10 บาทหมดเลย
อ๋อ
อันนี้5 บาท
ยายเปิดมากี่โมงอ่ะ
อ่า
เปิดทุกวันไหน
เปิดแล้วแต่
ตั้งแต่
<laughs> แล้วแต่
อ๋อ
มันไม่แน่เวลาน้ำจิ้มหมดก็จะหยุดทำน้ำจิ้ม
อ๋อทำเองน้ำจิ้มเอง
น้ำจิ้มทำเอง
ฝากหน่อยฝากร้านหน่อย
นะ
ตรงนี้อยู่แถวไหนอ่ะ
แถวสี่แยกตาลเดี่ยว
ตรงไหนนะ
สี่แยกตาลเดี่ยว
สี่แยกตาลเดี่ยวอ๋อนี่ครับบริเวณ ตรง
หน้าเซเว่นสี่แยกตาลเดี่ยว
หน้าเซเว่นสี่แยกตาลเดี่ยว ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทางไปโรงแรมอมรินทร์ตรงนี้ก็เป็น ท็อปแลนด์ อยู่ที่พิโลกนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคน มาอุดหนุนยายได้ครับ แล้วเก็บร้านกี่โมงอ่ะ
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็เก็บร้านแล้วเนาะ2 ทุ่มครับ2 ทุ่มก็ปิดร้านแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ลูกชิ้นมาแล้วนี่ เราก็ซื้อลูกชิ้นมาละกินอย่างนี้เลยครับ กินที่ข้างเซเว่นกันเลยครับกินสดๆเลยครับนี่ กินตรงนี้เลยครับนี่ในกระมังเลยครับกิน เราอะ ลุยๆแล้วสายกิน ป้าไอ้ยายเปิดมากี่ปีแล้วบอกเลย เปิดมากี่ปีแล้วครับ เปิดมา20 ปีแล้วเนาะ
ฮะ
ขายตรงนี้มา20 ปีแล้ว
20 กว่าปี
20 ปีแล้วมีลูกค้าอยู่
อ่า
ลูกค้าก็ประจำก็มี อุดหนุนครับ น้ำจิ้มยายเขาก็ทำเองเราลองมาชิมรสชาติดู กินเลยครับ นี่ชีส
Okay.
ไส้กรอกชีส เย็นๆเราก็แวะหาของกิน ไอ้ลูกชิ้นเนื้อหมู จิ้มนี้เลยเราใส่กินอยู่แล้ว โอ้ อร่อยแต่ว่า ฝากนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วย ก็ฝากไว้ครับร้านยา แถว สี่แยกตาลเดี่ยว
Okay.
เปิดทุกวัน ตั้งแต่วันไหนหยุดก็ปิด ฝากครับติดตามลูกชิ้นอร่อย สดทำเอง น้ำจิ้มทำเองอร่อย ดูกันจ้า
มีแบบย่างอีกไหมคะ
มีคนมากิน
เหลือเท่านี้เลยใช่ไหมคะ
ฝากครับ ผมก็ฝากช่องเลยครับ นี่ครับฝากช่อง อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และจะทำคลิปที่ไหนพาไปกินที่ไหนคอยติดตาม EP ต่อไปวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามทุกคน
โรงเรียน